ธรรมะสบายใจ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของความสงบภายในใจ สวัสดี ท่านผู้ฟังที่รักในทางธรรมทุกท่าน วันนี้เราจะมาสนทนากันถึงเรื่องราวที่ใกล้ตัวเราทุกคนมากที่สุดเรื่องหนึ่ง นั่นคือเรื่องของวันเกิด เมื่อเวียนมาบรรจบครบปีครั้งหนึ่ง เรามักจะเห็นภาพของการเฉลิมฉลอง เสียงหัวเราะ และการรื่นเริงใจ ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาของโลกที่ปรารถนาความสุข แต่ในมิติของธรรมะ วันเกิดมีความหมายที่ลึกซึ้งไปกว่านั้น การทำบุญในวันเกิดจึงไม่ใช่เพียงแค่ประเพณีที่ทำสืบต่อกันมา แต่เป็นกุศโลบายอันชาญฉลาดที่ครูบาอาจารย์ท่านวางรากฐานไว้ เพื่อให้เราได้หยุดคิด พิจารณา และสร้างคุณค่าให้แก่ชีวิตที่กำลังล่วงเลยไป ท่านผู้ฟังลองพิจารณาดูเถิดว่าคำว่าวันเกิดนั้น แท้จริงแล้วคือวันที่เราได้มีโอกาสออกมาลืมตาดูโลก เป็นวันที่ชีวิตหนึ่งเริ่มต้นขึ้นจากการประคับประคองของบุพการี ดังนั้นสิ่งแรกที่ควรระลึกถึงในวันเกิด ไม่ใช่ของขวัญราคาแพง หรือคำอวยพรจากเพื่อนฝูง แต่คือการนึกถึงผู้ให้กำเนิด พระพุทธองค์เคยตรัสสอนไว้ถึงเรื่องของทิศทั้งหก โดยทิศเบื้องหน้าคือบิดามารดา ท่านทรงยกย่องว่าพ่อแม่คือพระพรหมของบุตร เป็นเทวดาองค์แรก และเป็นครูคนแรก การทำบุญวันเกิดที่ประเสริฐที่สุด จึงควรเริ่มต้นที่บ้าน เริ่มต้นด้วยการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ ผู้ที่ทำให้เรามีวันนี้ได้ การทำบุญในวันเกิดนั้นดีอย่างไร ประการแรกคือ เป็นการสร้างสติ ท่านผู้ฟังจะเห็นว่าชีวิตของคนเรานั้นสั้นนัก ในแต่ละปีที่ผ่านไป เราไม่ได้เพียงแค่มีอายุเพิ่มขึ้น แต่เรากำลังมีเวลาเหลือในโลกนี้น้อยลงเรื่อยๆ การทำบุญในวันเกิดเป็นการย้ำเตือนใจเราว่า เราได้ใช้เวลาที่ผ่านมาคุ้มค่าหรือยัง เราได้ทำความดีอะไรไว้บ้าง และเราได้ละเว้นความชั่วไปมากน้อยเพียงใด วันเกิดจึงเป็นจุดพักครึ่งทางของปี ให้เราได้ตรวจสอบบัญชีชีวิตของตนเอง เป็นการเริ่มต้นปีใหม่ อายุใหม่ด้วยใจที่ผ่องใส เปรียบเหมือนการล้างถ้วยชามที่สกปรกให้สะอาด ก่อนจะนำมาใส่สิ่งดีๆ ในวันต่อๆไป ท่านผู้ฟัง ความดีงามของการทำบุญวันเกิดประการต่อมาคือ การลดละตัวตน โดยปกติแล้ว คนเรามักจะยึดถือว่าวันนี้เป็นวันของฉัน เป็นวันที่ฉันต้องได้รับความสุข ต้องได้รับของขวัญ ต้องได้รับความสนใจ แต่การทำบุญเป็นการพลิกมุมมอง จากการเป็นผู้รับมาเป็นผู้ให้ ไม่ว่าจะเป็นการตักบาตร การถวายสังฆทาน หรือการบริจาคทานแก่ผู้ยากไร้ การให้เหล่านี้เป็นการขัดเกลาความตระหนี่ถี่เหนียวในใจ ทำให้ใจของเราขยายกว้างขึ้น เมื่อเราให้โดยไม่หวังผลตอบแทน ใจของเราจะสัมผัสได้ถึงความเบาสบาย ซึ่งเป็นความสุขที่ประณีตกว่าการได้รับเสียอีก พระพุทธเจ้าได้ทรงเคยตรัสสอนเรื่องความสำคัญของการทำบุญและการสั่งสมบารมีไว้ในมงคลสูตร ซึ่งเป็นสูตรว่าด้วยเหตุแห่งความสุขความเจริญ ท่านผู้ฟังลองนึกถึงตัวอย่างของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ผู้เป็นมหาอุบาสกในสมัยพุทธกาล ท่านไม่ได้ทำบุญเพียงเพราะมีทรัพย์มาก แต่ท่านทำบุญเพราะเห็นว่าทรัพย์เหล่านั้นเป็นเพียงของนอกกาย สิ่งที่จะติดตัวท่านไปได้ มีเพียงบุญกุศลที่เกิดจากการให้ ท่านทำบุญทุกวันจนเป็นปกติ และในวันสำคัญท่านจะยิ่งเพิ่มพูนศรัทธาในการทำบุญให้ยิ่งขึ้นไปอีก ผลของความเลื่อมใสในธรรมและการให้ทานอย่างสม่ำเสมอ ทำให้ท่านมีใจที่สงบ ไม่หวั่นไหวต่อลาภยศหรือความเสื่อมลาภ และสุดท้ายท่านก็ประสบความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า การทำบุญวันเกิดจึงเป็นเสมือนการเดินตามรอยอริยชน เพื่อสั่งสมเสบียงแห่งความดีไว้เลี้ยงใจ นอกจากนี้การทำบุญวันเกิดยังเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันทางใจ ท่านผู้ฟังคงเคยได้ยินคำว่า ดวงชะตาหรือปีชง ซึ่งในทางธรรมนั้น เรื่องเหล่านี้ล้วนสัมพันธ์กับเรื่องของกฎแห่งกรรม เมื่อเราทำบุญทำกุศล จิตใจของเราจะตั้งมั่นอยู่ในความดี มีสมาธิและมีสติ เมื่อจิตมีกำลัง ความกลัวต่อสิ่งภายนอกจะลดน้อยลง บุญเปรียบเสมือนร่มคันใหญ่ที่ช่วยบังแดดบังฝนให้แก่เราในช่วงที่พายุแห่งอุปสรรคพัดผ่านมา แม้เราไม่อาจหลีกเลี่ยงกฎของอนิจจังหรือการแปลเปลี่ยนไปได้ แต่ใจที่มีบุญเป็นที่พึ่งจะทำให้เราผ่านพ้นสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยความนิ่งสงบไม่ตีโพยตีพาย ท่านผู้ฟัง การทำบุญวันเกิดไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่การเข้าวัดตักบาตรเท่านั้น แต่รวมถึงการสมาทานศีลและการปฏิบัติภาวนาด้วย หากวันเกิดปีนี้ท่านผู้ฟังตั้งใจว่าจะรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้น หรือจะสละเวลามานั่งสมาธิเพียงวันละ 5 ถึง 10 นาที นั่นคือของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดที่ท่านมอบให้กับตัวเอง เพราะศีลจะทำให้ท่านเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ และภาวนาจะทำให้ท่านเห็นความจริงของโลก เมื่อเห็นความจริง ท่านก็จะทุกข์น้อยลง พระพุทธองค์เคยอุปมาเรื่องชีวิตไว้ในอจิระสูตรว่า ชีวิตของมนุษย์นั้นสั้นนัก เปรียบเหมือนหยาดน้ำค้างบนปลายยอดหญ้า เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นก็ระเหยหายไป หรือเปรียบเหมือนฟองน้ำที่แตกสลายได้ง่าย ท่านทรงสอนให้เราไม่ประมาทหรืออัปปมาทะ ความไม่ประมาทคือยอดแห่งธรรมทั้งปวง การทำบุญในวันเกิดจึงเป็นการตอกย้ำเรื่องความไม่ประมาทนี้เอง ว่าเรายังมีลมหายใจอยู่ เรายังมีโอกาสสร้างความดี ดังนั้นอย่ารอให้ถึงวันพรุ่งนี้ อย่ารอให้แก่ชรา เพราะไม่มีใครรู้ว่าลมหายใจสุดท้ายจะมาถึงเมื่อไหร่ การทำบุญในวันเกิดจึงเป็นการซื้อประกันชีวิตในรูปแบบทางจิตวิญญาณ ที่จะรับประกันว่าไม่ว่าเราจะอยู่หรือไป เราได้ทำสิ่งที่ดีที่สุดไว้แล้ว ท่านผู้ฟังลองพิจารณาดูว่า ในวันเกิดแต่ละปี เรามักจะจัดงานเลี้ยงใหญ่โต ใช้เงินทองไปมากมาย เพื่อให้คนอื่นมาชื่นชม แต่ความสุขเหล่านั้นอยู่กับเราเพียงชั่วข้ามคืน พอรุ่งสาวก็จางหายไป เหลือไว้เพียงความเหนื่อยล้า และภาระที่ต้องตามเก็บกวาด แต่ความสุขที่เกิดจากการทำบุญนั้นแตกต่างออกไป มันเป็นความสุขที่ซึมลึกอยู่ในใจ เมื่อใดเรานึกถึงภาพที่เราได้ยื่นของให้คนยากไร้ นึกถึงภาพที่เราได้กราบพระด้วยใจที่ศรัทธา หรือนึกถึงภาพที่พ่อแม่ยิ้มรับด้วยความปลื้มใจในความกตัญญูของเรา ความสุขนั้นจะพวยพุ่งขึ้นมาทุกครั้งที่ระลึกถึง เป็นบุญญานุสติที่เป็นอาหารทิพย์ชโลมใจได้ตลอดชีวิต การทำบุญวันเกิดที่ดีจึงควรประกอบด้วยเจตนาบริสุทธิ์ทั้ง3ระยะ คือก่อนทำก็มีความตั้งใจจริง ขณะทำก็มีความเบิกบานใจ และหลังทำก็นึกถึงด้วยความแช่มชื่น ไม่ต้องใช้เงินมากมายตามฐานะ แต่ใช้ใจให้มากที่สุด ท่านผู้ฟังบางท่านอาจจะมีปัจจัยไม่มาก ก็สามารถทำบุญได้ด้วยการช่วยงานสาธารณะ การพูดจาไพเราะต่อคนรอบข้าง หรือการให้อภัยแก่คนที่เคยทำให้เราขัดใจ การให้อภัยทานในวันเกิด ถือเป็นทานที่ยิ่งใหญ่นัก เพราะเป็นการปลดปล่อยโซ่ตรวนที่ล่ามใจเราไว้กับความโกรธ ทำให้ใจเราเบาหวิวราวกับขนนก อีกประการหนึ่งที่สำคัญคือ การทำบุญวันเกิดเป็นการส่งต่อความปรารถนาดี เมื่อเราทำบุญแล้ว เรามักจะกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล การกระทำนี้เป็นการฝึกจิตให้มีเมตตาไร้ขอบเขต เราไม่ได้ปรารถนาความสุขแค่เพียงตัวเอง แต่เราเผื่อแผ่ไปถึงบรรพบุรุษ ครูบาอาจารย์ เจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ทั้งหลาย การฝึกใจให้กว้างแบบนี้จะทำให้เรากลายเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่มีเสน่ห์ทางธรรม ใครเห็นใครก็เมตตา เพราะใจของเราไม่มีกระแสของการเบียดเบียน มีแต่กระแสของความชุ่มเย็น ท่านผู้ฟัง ชีวิตคนเราก็เหมือนนาฬิกาทรายที่ถูกคว่ำลง ทรายแต่ละเม็ดที่ไหลลงมาคือเวลาที่สูญเสียไป วันเกิดคือเครื่องเตือนใจให้เราดูว่าทรายที่เหลืออยู่ข้างบนนั้นเหลือมากน้อยเพียงใด ไม่มีใครรู้ แต่สิ่งที่เรารู้ได้คือ เราสามารถทำให้ทรายทุกเม็ดที่กำลังไหลลงมานั้น มีค่าเป็นทองคำได้ ด้วยการใส่บุญลงไปในทุกขณะจิต หากท่านผู้ฟังทำได้เช่นนี้ วันเกิดของท่านจะไม่ได้มีแค่ปีละครั้ง แต่จะเป็นวันเกิดใหม่แห่งดวงตาเห็นธรรมในทุกๆวัน สุดท้ายนี้ การทำบุญวันเกิดจึงสรุปได้ว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นใหม่ที่งดงาม เป็นการเชื่อมโยงตัวเองเข้ากับคุณงามความดี เป็นการกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ และเป็นการเตรียมพร้อมเผชิญหน้ากับความจริงของชีวิตด้วยสติและปัญญา อย่าให้วันเกิดผ่านไปเพียงเพื่อการเพิ่มตัวเลขของอายุ แต่จงให้วันเกิดผ่านไปพร้อมกับการเพิ่มพูนของบารมีในใจ ท่านผู้ฟังจะพบว่า เมื่อใจเรามีธรรมะเป็นเครื่องอยู่ ความสุขที่แท้จริงจะเบ่งบานขึ้นเองโดยไม่ต้องร้องขอจากใคร
ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกป้องคุ้มครองท่านผู้ฟังทุกท่าน เนื่องในวาระวันเกิด หรือวันเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพกายที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีสุขภาพใจที่เข้มแข็ง มั่นคงในศีลธรรม มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด สามารถแก้ไขอุปสรรคทั้งปวงได้โดยง่าย ขอให้ความตั้งใจดีที่ท่านได้กระทำมา จงเป็นพลวะปัจจัยหนุนนำให้ท่าน ประสบแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง คิดหวังสิ่งใดที่เป็นไปในทางที่ชอบ ประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นสำเร็จสมปรารถนาทุกประการ ธรรมะสบายใจ ขอให้ใจคุณสงบในทุกวัน